สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เทคนิคการกระตุ้นให้ผู้ชมเข้ามาที่ช่องของคุณด้วยคลิปสั้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้มาจาก YouTube นะครับเขาส่งมาให้ เป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะเพิ่ม แฟนคลับนะครับ ซึ่งเขาจะทำ เป็นการหยิบเอาช็อตเด็ดนะครับ มาทำเป็นทีเซอร์ยาวประมาณ 5-60 วินาที แล้วก็แชร์ลงในโซเชียล เพื่อให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นตัวอย่างเนื้อหา ที่เราได้แชร์ลงไป เริ่มแรกก็ คลิกไปที่ โปรไฟล์รูปโปรไฟล์ของผมนะครับ แล้วก็มาที่ ช่องของคุณนะครับ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอนะครับ เอาวิดีโอพระไตรปิฎกก็ได้ครับ
พระไตรปิฎก เป็นคัมภีร์
แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ
ที่บันทึกคำสอน ของพระเจ้า
ใต้วิดีโอเนี่ยจะมี คำว่า
ไตร
คลิปนะครับ
สาม ปิฎก
เป็นรูปกรรไกรเนี่ย
แปลว่าตะกร้า
ถ้ามีไอคอนนี้อยู่แสดงว่า
ปิฎก
สามารถ
แปลว่าตะกร้าสามใบ
ตัดคลิปได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าไม่มีสิทธิ์ตัดเป็นคลิป
ในพระไตรปิฎก ถูกแบ่งออกเป็นสามตะกร้าใหญ่
ก็เลือก คลิป คลิกไปที่คลิป เราสามารถเลือกได้นะครับ ตั้งแต่
พระ
6 ความยาวตั้งแต่ 5 วินาทีจนถึง 60 วินาที
เป็นร้อยแก้ว ไตรแปลว่า
ผม สมมติว่าผมเลือก
ปิฎก
ตรงช็อตนี้นะครับ
แปลว่า
แล้วก็ตั้งชื่อ
ไตรปิฎก
เนี่ย
ตะกร้าสามใบ
ให้สามารถตั้งชื่อได้ไม่เกิน 140 ตัวอักษรนะครับ
ในพระไตรปิฎก ถูกแบ่งออกเป็นสามตะกร้าใหญ่ๆ
ผมก็เขียนพระไตรปิฎกไป
1. พระวินัย ปิฎก ที่ว่าด้วยพระวินัย สิกขาบทต่างๆของภิกษุ และภิกษุณี ซึ่งเป็นกฎ
แล้วก็คลิกไปที่แชร์คลิปนะครับ
เหล่าพระสงฆ์ทั้งภิกษุและภิกษุณี สองใหญ่ๆหรือสามหมวดใหญ่ๆคือ
เราสามารถแชร์ไปที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเช่น
พระวินัย
Facebook หรือ Twitter ได้นะครับ
ที่ว่าด้วยพระวินัย สิกขาบทต่างๆ
แชร์ไปที่ LINE ก็ได้ หรือว่าจะคัดลอกลิงก์ก็ได้ หรือว่าจะส่งอีเมลก็ได้ครับ
ความประพฤติของเหล่าพระสงฆ์ทั้งภิกษุและภิกษุณี
ผมเลือกที่จะส่ง แชร์ไปที่ Facebook นะครับ
2.
อันนี้ก็มาที่หน้า Facebook แล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ อะไรก็ได้ พระไตรปิฎก แล้วก็โพสต์